เรื่องราวที่จะเล่าต่อจากนี้เป็นเรื่องราวของศิลป์ซึ่งเขียนขึ้นโดยอาศัยบรรยากาศจากสถานที่จริงและบุคคลจริง ในเช้าวันหนึ่งศิลป์ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอากาศที่สดชื่นของต่างจังหวัด เมื่อคืนนี้ทีมงานของศิลป์พักกันที่โรงแรมไทยลาวริเวอร์ไซด์หนองคาย ติดริมแม่น้ำโขง บรรยากาศในยามเช้าของต่างจังหวัดมันช่างสดชื่นจริงๆ โดยเฉพาะจังหวัดหนองคายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่อันดับที่เจ็ดของโลกในปีนั้น ทำให้ศิลป์รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้มาเยือนที่นี่ เมื่อวานนี้พวกเขาออกเดินทางจากกรุงเทพกันตั้งแต่เช้า กว่าจะเดินทางมาถึงหนองคายก็พลบค่ำแล้ว จากนั้นจึงได้ฝากท้องกันที่ร้านประจำอีกเช่นเดิม ซึ่งก็คือร้านแตงแหนมเนือง แต่เช้านี้พวกเขาต้องเสี่ยงดวงหาร้านอาหารเช้าทานกันเอง เพราะไม่มีร้านประจำ สุดท้ายจึงได้ไปจบที่ร้านโจ๊กแม่ทิพย์ที่ตั้งอยู่เยื้องๆกับวัดหายโศกในตัวเมือง บรรยากาศไม่วุ่นวาย บานๆ รสชาติอาหารใช้ได้ทีเดียว ศิลป์ได้แต่หวังว่าวันนี้คงเป็นวันที่ดีในการทำงานอีกวันหนึ่ง ทีมงานของพวกเขาต้องไปทำงานที่อำเภอศรีเชียงใหม่ตอนบ่ายโมงครึ่ง แต่อย่างน้อยต้องไปถึงก่อนงานประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อเตรียมงานก่อน พี่เอคนขับรถเจ้าประจำของทีมงาน กับพี่ดาวิทยากรประจำบริษัทที่ออกเดินทางด้วยกันทุกครั้งที่มีงานต่างจังหวัด สอบถามกับคนขับรถสามล้อในพื้นที่ถึงเส้นทางและระยะทางในการเดินทางไปยังอำเภอศรีเชียงใหม่ จึงได้ความว่าระยะทางจากเมืองหนองคายถึงศรีเชียงใหม่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ศิลป์ก้มดูนาฬิกาที่ข้อมือแล้วพูดกับพี่แชมป์ผู้จัดการที่เดินทางมาด้วยกันว่าออกเดินทาง สิบโมงเช้าก็น่าจะทันนะพี่ อีกฝ่ายพูดสรุปว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเดินตลาดท่าเสด็จกันก่อนสักชั่วโมง สุดท้ายแล้วพวกเขาจึงได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ตลาดท่าเสด็จ ทุกคนต่างได้ของฝากหิ้วกลับมากันคนละถุงสองถุง ยกเว้นศิลป์คนเดียวที่ไม่ได้ของที่ตั้งใจซื้อ นั่นก็คือไหลบัวเชื่อม หลังจากพวกเขาออกเดินทางจากตัวเมือง เพื่อไปจัดงานประชุมที่อำเภอศรีเชียงใหม่ เส้นทางที่พวกเขาใช้ในการเดินทางนั้นเลาะเลียบแม่น้ำโขงไปตลอด มองเห็นวิวของฝั่งลาวเป็นระยะ อากาศไม่ร้อนเกินไปนัก บางช่วงมีฝนตกบ้างเล็กน้อย บรรยากาศในการเดินทางสบายๆ ไม่มีใครซีเรียสอะไร และก่อนถึงอำเภอศรีเชียงใหม่ประมาณสิบกิโลเมตร พวกเขาต้องผ่านอำเภอท่าบ่อ เมื่อไปถึงทางแยกในตัวอำเภอท่าบ่อ เพื่อที่จะไปอำเภอศรีเชียงใหม่ ศิลป์ชี้ให้คนขับดูเส้นทางอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งจะไปชนกับถนนมิตรภาพเส้นหลัก พลางเสนอกับอีกฝ่ายไปว่า เดี๋ยวขากลับเราออกทางนี้เลยนะพี่ ไม่ต้องย้อนเข้าตัวเมืองหนองคาย เนื่องจากว่าเสร็จงานแล้ว คืนนี้พวกเขาต้องกลับไปนอนที่ขอนแก่น เพราะพรุ่งนี้มีงานประชุมตั้งแต่เช้าที่นั่น พี่เอคนขับรถประจำทีม ผงกหัวแทนคำตอบ พร้อมกับเปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อมุ่งหน้าไปอำเภอศรีเชียงใหม่ ซึ่งมองเห็นป้ายบอกทางอีก สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้น เหลือเวลาอีก ยี่สิบ นาทีก็จะเที่ยงตรง ทีมงานของศิลป์ก็เดินทางไปถึงสถานที่จัดประชุม นั่นก็คือรีสอร์ทพรหมลิขิตสวรรค์บันดาล แม่แค่ชื่อรีสอร์ทก็หรูหราอลังการเสียแล้ว จริงๆแล้วผู้ที่เดินทางมาเข้าประชุมส่วนใหญ่เป็นชาวท่าบ่อ แต่ที่ท่าบ่อไม่มีโรงแรมที่มีห้องจัดประชุมได้ จึงต้องมาจัดที่อำเภอศรีเชียงใหม่ ซึ่งการที่จะหาโรงแรมที่มีความพร้อมในการจัดประชุมในอำเภอเล็กๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก แต่รีสอร์ทที่นี่มีความพร้อมในเรื่องของสถานที่ในการจัดประชุมถือว่าดีทีเดียว งานในช่วงบ่ายของวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดี มีคนมาร่วมงานมากกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ และผู้มาร่วมงานประชุมให้ความสนใจดีทีเดียว ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง หลังเสร็จสิ้นการประชุม กว่าทีมงานของศิลป์จะเก็บของแล้วเสร็จ ก็ปาไปห้าโมงเย็นแล้ว พวกเขาเตรียมตัวจะออกเดินทาง เพื่อไปพักที่จังหวัดขอนแก่น แต่ลูกค้าที่จัดงานคะยั้นคะยอให้ไปทานข้าวเย็นด้วย เพื่อเป็นการขอบคุณที่ทางบริษัทมาช่วย ใจจริงแล้วสมาชิกกลุ่มวิทยากรอยากจะรีบกลับเสียมากกว่า เพราะต้องเดินทางอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกว่าจะถึงขอนแก่น แต่เนื่องจากเพราะเกรงใจ และครั้งนี้ก็มีลูกค้าหลายคนรออยู่ จึงยอมตกลงอย่างเสียไม่ได้ รถของลูกค้า สามสี่ คัน ทยอยแล่นออกจากสถานที่จัดประชุม เพื่อไปที่ร้านอาหาร ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลนัก โดยมีรถของกลุ่มพวกศิลป์ขับตามไปเป็นคันสุดท้าย ก่อนก้าวขึ้นรถ ศิลป์มองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยใจที่เป็นกังวลในเรื่องของการเดินทาง แสงแดดที่เคยทาบทอท้องฟ้าเมื่อตอนบ่ายหายไปหมดสิ้นแล้ว แม้จะเพิ่งผ่านห้าโมงเย็นมาไม่กี่นาที แต่ที่ขอบของท้องฟ้าบัดนี้ปราศจากแสงของพระอาทิตย์เสียแล้ว สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือเมฆฝนที่กำลังดำทะมึนจนทำให้ฟ้าในยามนี้มืดครึ้มไปหมด ไม่ต้องถึงมือพยากรณ์อากาศ ศิลป์ก็ทำนายได้ว่า อีกไม่นานฝนคงจะตกลงมาอย่างหนักแน่นอน ไม่เกินห้านาทีหลังจากที่ออกมาจากรีสอร์ท พวกเขาก็ไปถึงยังร้านอาหาร ซึ่งเป็นร้านเล็กๆ ตกแต่งร้านอย่างสวยงาม ได้บรรยากาศร้านอาหารอีสาน รายการอาหารในมื้อนี้ สมาชิกกลุ่มของศิลป์ยกให้เป็นหน้าที่ของเจ้าของพื้นที่ แน่นอนว่ามาถึงที่อีสาน ถ้าไม่มีส้มตำในเมนู ถือว่าไม่ให้เกียรติกัน ระหว่างที่รออาหารมาเสิร์ฟ ฝนเริ่มโปรยเม็ดลงมา และหนักขึ้นเรื่อยๆ ลูกค้าคนหนึ่งเอ่ยถามโดยไม่เจาะจง เหมือนจะชวนคุยว่า คืนนี้ไปพักที่ไหนกันคะ พี่แชมป์จึงตอบกลับไปหลังจากจิบโค้กในแก้วว่า ที่ขอนแก่นครับ เพราะว่าพรุ่งนี้พวกผมมีงานกันต่อ พี่ต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายคลังสินค้า ผู้ร่วมคณะเดินทางมาด้วย สอบถามไปบ้างว่า พี่จะไปร่วมงานประชุมที่ขอนแก่นด้วยไหมครับ ผู้ที่เริ่มเปิดประเด็นบ่นอุบด้วยความเสียดายว่า พี่ก็อยากไปนะ แต่พรุ่งนี้พี่ติดธุระที่หนองคาย คงไม่ได้ไป เสียดายจริงๆ พร้อมกันนั้น มือของเธอก็กำลังใช้กระดาษทิชชู่ เช็ดจานพลาสติกที่อยู่ตรงหน้า เธอเอ่ยถามไปอีกว่า ว่าแต่วันนี้จะกลับเข้าหนองคายพร้อมกันไหมล่ะ ศิลป์จึงบอกเส้นทางที่ทีมงานจะใช้ในการเดินทางกลับไปว่า พวกผมคงแยกออกที่ท่าบ่อเลยครับ ไม่ย้อนเข้าหนองคาย น่าจะใกล้กว่าหลายกิโล ที่ตอบไปแบบนั้นเพราะตัวของศิลป์เอง เพราะศิลป์เองก็ได้ปริ้นแผนที่มาจาก Google Map แล้ว ก่อนเดินทางมาที่นี่ แต่ลูกค้าอีกคนที่นั่งอยู่ติดกันกลับเอ่ยขึ้นว่า อย่าไปเลยทางนั้นน่ะ ขนาดพี่เป็นคนท่าบ่อ พี่ยังไม่ค่อยใช้เส้นทางนั้นเลย สินถามกลับไปว่าทำไมล่ะครับ พร้อมกับเอียงตัวให้เด็กเสิร์ฟวางจานส้มตำได้สะดวก อีกฝ่ายตอบกลับมาว่า ทางนั้นมันเปลี่ยว ถนนก็ไม่ค่อยดี คนท่าบ่อไม่ค่อยใช้กันหรอก ยอมขับรถอ้อมจะดีกว่า ท่าทางที่ลูกค้าคนนี้พูดออกมา เหมือนไม่อยากให้พวกเขาใช้เส้นทางนั้นจริงๆ แต่สินรู้สึกว่ามีบางอย่างที่เธอไม่อยากจะบอก หรือต้องการจะปิดบังอะไรบางอย่างไว้ ยังไม่ทันได้พูดอะไรต่อ ลูกค้าที่เป็นเจ้าภาพก็ชวนทานอาหาร พร้อมกับสอบถามถึงความพร้อมในการจัดประชุมในวันพรุ่งนี้ หัวข้อการสนทนาจึงเปลี่ยนไป อาหารที่สั่งทยอยมาเสิร์ฟจนครบ ทั้งหมดจึงได้เริ่มทานอาหารกันไป คุยกันไปท่ามกลางสายฝนที่ยังคงกระหน่ำลงมาอย่างหนัก โดยไม่มีทีท่าว่าจะซาเม็ด ตอนนี้เกือบจะหกโมงครึ่งแล้ว บรรยากาศด้านนอกมืดมิดเหมือนตอนกลางคืน นั่นคงจะเป็นเพราะฝนที่ตกลงมาอย่างหนักด้วย จะเห็นแสงไฟบ้างก็เฉพาะบ้านคนหรือร้านค้าเท่านั้น ทัศนวิสัยตอนนี้ถือว่าแย่เต็มที หลังจากนั้นไม่นานทีมงานของศิลป์ก็ขอตัวกลับก่อน เพราะต้องเดินทางอีกไกล แต่ศิลป์ก็ยังคงอดสงสัยในเรื่องของเส้นทางไม่หาย สายฝนยังคงสาดเม็ดลงมาเหมือนฟ้ารั่ว สารถีมากประสบการณ์อย่างพี่เอใช้ความเร็วได้ไม่มากนัก จากปกติที่เคยนั่งรถกับแกแล้วให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามแข่ง แต่ครั้งนี้ความเร็วถูกจำกัดด้วยสภาพอากาศทำให้ต้องใช้ความเร็วอยู่เพียงแค่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากออกจากร้านอาหารไม่นาน หลายคนเริ่มจะหลับเพราะความเพลียจากการทำงานมาทั้งวัน อีกทั้งยังเพิ่งทานอาหารมาอิ่มๆ และบรรยากาศเย็นๆ ไม่มีอะไรเหมาะไปกว่าการงีบสักตื่นอีกแล้ว สินเองก็อยากจะหลับเต็มทีเหมือนกัน แต่คงต้องคอยช่วยคนขับดูเส้นทาง ถึงอย่างนั้นสินก็ไม่ได้พูดอะไรกับพี่เอ บรรยากาศภายในรถเงียบกริบ ทุกคนดูท่าจะหลับไปหมดแล้ว รถตู้โตโยต้าสีขาวหลังคาสูง พาหนะที่ใช้ในการเดินทางของทีมงานทั้งหกชีวิต ขับมาตามเส้นทางเรื่อยๆ ไม่นานพวกเขาก็มาถึงยังทางแยก พี่เอสาดไฟสูงเพื่อดูทาง จังหวะนั้นทำให้ศิลป์เห็นป้ายบอกทางอยู่ไม่ไกล ว่าเลี้ยวซ้ายจะไปหนองคาย เส้นเลียบแม่น้ำโขง แต่ถ้าตรงไปพวกเขาจะตัดเข้าถนนมิตรภาพ มุ่งตรงสู่อุดรและขอนแก่น พี่เอเอ่ยถามศิลป์ว่าไปทางไหน พร้อมกับยกเท้าออกจากคันเร่ง เพื่อลดความเร็ว สิงห์พูดขณะที่กางแผนที่ Google ขึ้นดูว่า ถ้ากลับทางเดิมมันจะอ้อมนะพี่ ผมว่าเราตัดไปทางนี้แหละ ใกล้กว่ากันตั้งยี่สิบกว่ากิโล สารถีประจำทีมเร่งเครื่องขับวิ่งตรงไปทันที พี่เอคงไม่อยากขับรถอ้อมเหมือนกัน แม้ทางจะไม่ค่อยดี ตามที่ลูกค้าบอก แต่ถ้าค่อยๆไปยังไงก็น่าจะเร็วกว่า หรือแม้ทางจะเปลี่ยวไปเสียหน่อย แต่พวกเขาก็มากันหลายคน คงไม่ต้องกลัวอะไรนัก จากแผนที่ในมือของศิลป์ เส้นทางจากท่าบ่อไปถึงทางแยกหลักที่ถนนมิตรภาพเป็นทางตรง ศิลป์จึงอยากจะหลับสักงีบ หูฟังของ เอ็ม พี สาม ถูกเสียบเข้ากับหูสองข้างของเขา เสียงเพลงที่เลือกไว้ของชายเมืองศิลป์ ศิลปินในดวงใจดังแว่วขึ้น ไม่ทันจะจบเพลงที่สอง ศิลป์ก็เข้าสู่ห้วงนิทรา เขาหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ได้ ความรู้สึกของศิลป์กลับคืนมาอีกครั้ง ก็เมื่อตอนที่มีมือของใครบางคนมาสะกิดที่แขนขวา พร้อมกับเรียกชื่อเขาทีๆ เขาจึงลืมตาขึ้นมา จึงพบว่าเจ้าของมือนั้นคือพี่เอนั่นเอง พี่เอเอ่ยขึ้นเป็นประโยคแรกด้วยน้ำเสียงที่เจือไปด้วยความกังวลว่า ท่าทางเราจะหลงว่ะ สินถามพร้อมกับยันกายที่เอหลับให้นั่งตรง ยังไม่ถึงเส้นหลักอีกหรอพี่ คนขับตอบสั้นๆว่าอืม สายตาของเขายังคงจับจ้องอยู่ที่เส้นทางข้างหน้า ศิลป์ก้มดูนาฬิกาที่ข้อมือ แสงพรายน้ำที่เข็มนาฬิกาบอกเวลาสามทุ่มกว่าแล้ว ผ่านมาแล้วสองชั่วโมง กับเส้นทางไม่ถึงสามสิบกิโลเมตร มันไม่ใช่หลงทางธรรมดาเสียแล้ว ทุกคนยังคงหลับ ความกังวลของศิลป์เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ท่าทางวันนี้จะไม่ใช่วันที่ดีของเขาเสียแล้ว ศิลป์ปิดเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม แล้วค่อยๆถอดหูฟังออกจากหู บรรยากาศยังคงเงียบงัน ทั้งในรถและนอกรถ มีแต่เพียงเสียงของเครื่องยนต์เท่านั้นที่ดูจะเป็นสิ่งแปลกปลอมในพื้นที่แห่งนี้ คนอื่นๆยังคงหลับสนิทราวกับถูกสาป สายฝนซาเม็ดลงไปมากแล้ว แต่ก็ยังคงตกอยู่ปรอยๆ คนขับต้องใช้ที่ปัดน้ำฝนเป็นระยะ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือหมอก หมอกที่ลอยอ้อยอิ่งอยู่โดยรอบ แม้จะไม่หนาทึบนัก แต่มันก็รบกวนการเดินทางอยู่ไม่น้อย นั่นแสดงว่าอากาศด้านนอกคงเย็นพอสมควร รถที่ศิลป์และพรรคพวกใช้โดยสารมายังคงแล่นต่อไปเรื่อยๆ บนสภาพถนนที่ขาดการบำรุงรักษามานาน สองข้างทางเป็นทุ่งนาสลับกับสวนยางพาราของชาวบ้านเป็นช่วงๆ ทำให้บรรยากาศดูเปล่าเปลี่ยววังเวงเพิ่มขึ้นไปอีก โดยเฉพาะช่วงที่ขับผ่านสวนยางพาราที่สูงทึบทะมึนมืด ซึ่งยืนต้นแก่สูงลิ่วกลืนกับสีของท้องฟ้าในยามนี้ที่มืดมิดไม่ต่างกัน ดูแล้วเหมือนกับว่าพวกเขากำลังอยู่อีกโลกหนึ่งก็ไม่ปาน ไม่มีแสงไฟ ไม่มีบ้านคน ไม่มีปั๊มน้ำมัน ไม่มีรถคันอื่นที่วิ่งอยู่บนถนนสายนี้ และไม่มีป้ายบอกทาง ตอนนี้สินคิดว่าพวกเขาไม่มีที่พึ่งเสียแล้ว พี่เอถามเหมือนจะขอคำยืนยันสนับสนุนว่า ย้อนกลับไหม น้ำมันรถเหลือไม่มากแล้วนะ สินตอบออกไปทั้งที่ความหวังยังริบหรี่เต็มที่ว่า นี่ก็ขับมาไกลแล้วนะพี่ มันอาจใกล้จะถึงแล้วก็ได้ ผมว่าลองขับไปอีกหน่อย ถ้าเจอบ้านใครก็แวะถามเขาเอา คนขับขอคำยืนยันอีกครั้งว่า แต่พี่ขับมาตั้งนานยังไม่เจอบ้านใครเลย อยากจะถามทางอยู่เหมือนกัน ว่าแต่แผนที่ที่บอกมาทางนี้ถูกแน่นะ ขณะเดียวกันเขาก็หมุนพวงมาลัยเพื่อเข้าโค้งไปข้างหน้า สินยังคงยืนยันอย่างหนักแน่น ทั้งที่ในใจเป็นกังวลอยู่ไม่น้อยว่า ถูกสิพี่ เส้นทางมันไม่ได้ซับซ้อนอะไร อีกอย่างตอนขามาก่อนเข้าตัวหนองคาย ผมก็เห็นทางแยกเข้าท่าบ่ออยู่ มันเป็นเส้นนี้แหละ ระหว่างที่ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้อยู่นั้น หลังจากที่รถพ้นโค้งมาแล้ว ตอนนั้นเอง สายตาของทั้งสองคนก็มองเห็นไฟท้ายของรถยนต์อยู่ข้างหน้า ห่างกันประมาณห้าสิบวาเห็นจะได้ ด้วยความมืดมิดของสถานที่และสภาพอากาศที่เต็มไปด้วยหมอก ทำให้พวกเขามองเห็นแต่แสงไฟสีแดงสองดวงของท้ายรถเพียงริบหรี่เลือนลาง สินใจชื้นขึ้นมาทันทีเมื่อเห็นความหวังอยู่ข้างหน้า โดยไม่ต้องบอกอะไรกันอีก คนขับรถมากประสบการณ์ทดเกียร์ต่ำเพื่อเร่งเครื่องตามทันที พร้อมกันนั้นเขาก็เอ่ยขึ้นว่า เดี๋ยวถามทางคันหน้าดู น่าจะได้เรื่อง สินพูดติดตลกเพราะบรรยากาศเริ่มดีขึ้นว่า หรือคันนี้ก็หลงเหมือนเรา คนขับรถประจำทีมงานเร่งเครื่องยนต์ เพื่อจะให้ทันรถคันหน้าที่เป็นเพียงความหวังหนึ่งเดียวของพวกเขาในตอนนี้ แต่ก็ทำความเร็วได้ไม่มากนัก เนื่องจากสภาพถนนที่ไม่สมบูรณ์ คงเป็นเพราะอบต.เอางบประมาณ คงเป็นเพราะอบต.เอางบประมาณไปสร้างสำนักงานที่ใหญ่โตกว่าที่ว่าการอำเภอหมดหรือเปล่า ถนนของชาวบ้านถึงโทรมได้ขนาดนี้ นั่นคือสิ่งที่ศิลป์คิดไปเอง อีกไม่ถึงสามสิบวาก็จะทันรถคันหน้าแล้ว รถของพวกศิลป์เร่งความเร็วเพื่อตามไปอย่างติดๆ จึงเริ่มมองเห็นไฟท้ายรถสีแดงทั้งสองดวงชัดมากขึ้น แต่ไม่ทันที่จะใกล้ได้มากกว่านี้ ความหวังของพวกเขาก็แล่นลับเหลี่ยมโค้งข้างหน้า พี่เอชะลอความเร็วเพื่อเข้าโค้งตาม ทันทีที่พวกเขาพ้นเหลี่ยมทางโค้งนั้น มันก็ทำให้ทั้งสองคนต้องประหลาดใจ อุทานเสียงเฮ้ยออกมาแทบจะพร้อมกัน พี่เอพูดออกมาก่อนเหมือนไม่ต้องการคำตอบว่า มันหายไปไหนวะ สินจึงเอ่ยออกมาเหมือนจะบ่นกับตัวเองเหมือนกันว่า อะไรมันจะเร็วขนาดนั้น เมื่อกี้ยังขับมาดีๆอยู่เลย พี่เอสาดไฟสูงเพื่อสำรวจทางเบื้องหน้าทันที แต่ด้วยสายหมอกที่ปกคลุมและแสงไฟจากหน้ารถตู้ช่วยอะไรได้ไม่มาก ไม่มีรถที่พวกเขาขับตามเมื่อครู่นี้ มันหายไปไหนกัน ฝนยังคงโปรยปรายแม้จะเบาลงมากแล้ว แต่บนท้องฟ้าเบื้องหน้ายังคงเห็นแสงฟ้าแลบแปลบปลาบ ประหนึ่งลิ้นของพญาอสรพิษอยู่เป็นระยะ สงสัยข้างหน้ามีโค้ง ตามไปพี่ สินพูดขึ้นขณะที่สายตามองกวาดสำรวจบริเวณสองข้างทาง พวกเขาขับรถกันต่อไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าไม่มีโค้ง ไม่มีเนิน ไม่มีทางแยก และไม่มีบ้านคน มันเป็นทางตรงกว่าสองกิโลเมตร ตลอดระยะทางกว่าสองกิโลเมตร ไม่มีใครเอ่ยอะไรขึ้นอีก ท่าทางของพี่เอคนขับรถประจำทีม เริ่มกระสับกระส่าย สินมองสำรวจไปที่ประตูรถเพื่อความแน่ใจว่ามันยังคงล็อกอยู่ที่เดิม ทางข้างหน้าเป็นทางบังคับโค้งซ้าย ทันทีที่พ้นทางโค้งออกมา พวกเขามองเห็นท้ายรถคันนั้นอีกครั้ง มันอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก คราวนี้พี่เอเร่งเครื่องตามไปทันที โดยไม่สนใจหลุมบ่อบนพื้นถนน แต่ถึงอย่างนั้นคนอื่นในรถก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะตื่น รถคันข้างหน้ายังขับต่อไปตามปกติ เหลืออีกไม่ถึงสิบวาก็จะทันกันอยู่แล้ว พี่เอจึงเปิดไฟสูง และสิ่งที่สินได้เห็นอยู่ตรงหน้า ทำให้เขาถึงกับต้องขยี้ตาเพื่อจ้องมองไปอีกครั้ง เขาเห็นเพียงแต่แสงไฟ แต่ไม่เห็นท้ายรถ ระหว่างดวงไฟสีแดงทั้งสองดวง มันว่างเปล่า พี่เอหันมามองหน้าสินทันที เหมือนอยากจะให้สินอธิบายสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า แต่สินไม่ได้ปริปากพูดอะไร สายตายังคงจับจ้องกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า สงสัยว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์สองคันขับคู่กันมา สินพยายามให้คำตอบกับตัวเอง เพราะยังไม่แน่ใจนัก และมองเห็นยังไม่ชัด พี่เอเร่งเครื่องยนต์เพื่อเข้าใกล้มากกว่านี้ แต่รถคันหน้าก็เร่งความเร็วขึ้นไปอีก ระยะห่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พวกเขายังคงเร่งเครื่องขับตามไปเกือบหนึ่งกิโลเมตรที่พวกเขาเร่งเครื่องยนต์เพื่อที่จะไล่ตามให้ทัน และแล้วสินก็เอ่ยขึ้นกับพี่เอด้วยน้ำเสียงหวาดหวาด ผมว่าข้างหน้าเรามันไม่ใช่รถแล้วแหละ พี่เอยังคงไม่เชื่อในสิ่งที่สินบอกจึงตอบกลับมาว่า ก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นไฟท้ายรถ ไม่ใช่รถแล้วมันเป็นอะไร พี่ดูดีๆสิถนนขรุขระแบบนี้ขนาดรถเรายังสั่นเป็นเจ้าเข้าแล้วไอ้รถข้างหน้ามันนิ่งเกินไปเหมือนกับล้อของมันไม่ติดพื้นไฟท้ายที่เราเห็นมันแทบไม่สะเทือนเลยนิ่งอย่างกะลอยอยู่อย่างนั้นสินพูดออกมาโดยที่สายตายังไม่ละจากเป้าหมายที่อยู่เบื้องหน้าไม่ไกลพร้อมกับมือทั้งสองข้างที่ลูบขึ้นลงอยู่ที่ต้นแขนไม่ทันที่จะมีใครพูดอะไรกันต่อภาพที่เห็นเบื้องหน้าก็ทำให้สินขนลุกไปทั่วทั้งตัวตาไม่กระพริบปากอ้าตาค้างเหมือนมีก้อนอะไรติดจุกอยู่ที่ลำคอไม่อาจเอ่ยออกมาได้แสงไฟที่เขาเข้าใจว่าเป็นไฟท้ายรถของรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์มาโดยตลอดบัดนี้เริ่มลอยสูงขึ้นจากพื้นถนนเรื่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นและค่อยๆลอยห่างออกจากกัน สินจ้องไปที่แสงไฟนั้นตาไม่กระพริบใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นระคนกับความกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าพี่เอถอนเท้าออกจากคันเร่งทันทีแสงไฟนั้นลอยสูงขึ้นจนถึงยอดต้นยางพาราที่อยู่ข้างทางแล้วลอยหายไปอย่างรวดเร็ว ศิลป์ไม่ได้พูดอะไรกับพี่เอ เช่นเดียวกัน พี่เอก็ยังคงอยู่ในอาการตกตะลึงไม่แพ้กัน จึงไม่ได้พูดอะไรกับศิลป์ มือของศิลป์กำพญางิ้วดำที่คล้องคอไว้แน่น ในใจก็นึกว่าสิ่งที่พบเห็นจะเป็นอะไรก็ช่าง ถ้ากลับไปถึงบ้านผมจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ แต่ขอให้พวกเราหลุดออกจากที่แห่งนี้โดยเร็วเสียทีเถอะ ฉับพลันเมื่อสติกลับคืนมา ศิลป์ก็ตะโกนบอกกับพี่เอที่นั่งอยู่ใกล้ๆกันว่า ไปพี่ อีกฝ่ายถามกลับมาว่าไปไหน ศิลป์ก็ตอบไปว่าขับไปก่อนแล้วค่อยว่ากันอยู่ตรงนี้ไม่ดีแน่ เขาพูดออกไปอย่างนั้นโดยที่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี คันเร่งถูกเหยียบอีกครั้งด้วยส้นเท้าที่สั่นเทา เสียงเครื่องยนต์คร่างกระหึ่มฝ่าความมืดต่อไป โดยยังไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของพวกเขาจะไปสิ้นสุดลงที่ไหน ในหัวของศิลป์ในตอนนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจจะอธิบายได้ มันสับสนวุ่นวายไปหมด จากจุดนั้นมาไม่ถึงห้ากิโล ศิลป์มองเห็นแสงไฟอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นสีเหลืองนวลของไฟบอกทาง มันทำให้ศิลป์หายใจคล่องขึ้นมาก ทางด้านซ้ายของถนนมีป้ายบอกทางที่ทำจากไม้เก่าๆ เขียนด้วยสีขาว แต่กาลเวลาก็ทำให้ข้อความนั้นเลือนลางเต็มที มีลูกศรชี้บอกทางให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้าไปอีกสามกิโลเมตร จะออกถนนเส้นมิตรภาพ พี่เอพูดขึ้นมาด้วยความดีใจว่ารอดแล้วโว้ย ศิลป์หันไปมองหน้ายิ้มยิ้มไม่ได้พูดอะไร ก้มดูนาฬิกาข้อมือบอกเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที ถึงแม้จะล่วงเลยเวลามามาก แต่ตอนนี้ศิลป์รู้สึกปลอดโปร่งขึ้นเยอะ ขณะนี้สายฝนขาดเม็ดไปแล้ว สายหมอกที่เคยปกคลุมตลอดการเดินทาง ก็เหมือนจะจางหายไปด้วยจนหมดสิ้น ศิลป์ขับใกล้เข้าไปเรื่อยๆ เริ่มมองเห็นสิ่งปลูกสร้างที่เป็นบ้านเรือนบ้างแล้ว ก่อนที่จะถึงเสาไฟที่ว่าไม่ห่างกันนัก ทางด้านขวาของถนนเป็นกำแพงปูนสีขาว เหลืองเก่าคร่ำคร่า สูงประมาณหนึ่งวา ตั้งขนานไปกับเส้นถนน เมื่อสังเกตดีๆจึงรู้ว่าเป็นกำแพงวัดนั่นเอง ดูจากสภาพแล้วมันคงทำหน้าที่บ่งบอกเขตแดนของวัดมาหลายสิบปี และที่ข้างกำแพงวัดแห่งนั้น ใกล้กับเสาไฟไม่กี่วา ศิลป์สังเกตเห็นผู้หญิงสองคน แต่งตัวเหมือนชาวบ้านแถวนั้นยืนอยู่จากแสงไฟที่หัวเสาและไฟจากหน้ารถตู้ ซึ่งขณะนี้ลดความเร็วลงแล้ว เพราะข้างหน้าเป็นทางแยก ทำให้เห็นใบหน้าของผู้หญิงทั้งสองคนนั้นอย่างชัดเจน มันเป็นใบหน้าที่เย็นชา ไร้ความรู้สึก ก้มหน้าเล็กน้อย ยืนนิ่ง ราวกับยืนคอยอะไรบางอย่างอยู่ก่อนที่รถที่พวกศิลป์นั่งอยู่จะเคลื่อนผ่านไป สินก็ต้องสะดุ้งขึ้นมาอีกครั้ง รู้สึกตัวชาวาบไปทั้งตัว เย็นวาบเหมือนมีใครเอาน้ำเย็นจัดมาราด เมื่อผู้หญิงทั้งสองคนเหลือบตาขึ้นมาจ้องที่สินทั้งที่ใบหน้ายังคงก้มอยู่ ราวกับรู้ว่าสินจ้องมองอยู่ก่อนแล้ว พร้อมกับอ้าปากกว้างสะแยะยิ้มออกมาเหมือนจะเย้ยหยันสินมองเห็นว่าในปากนั้นสีดำสนิท กลวงโบ เสมือนหลุมดำที่พร้อมจะกลืนกินทุกอย่างเข้าไป สายตาจ้องเขม็งมองตามรถที่เคลื่อนผ่าน สินนั่งนิ่งตัวแข็งก้มหน้าลงทันที ดูท่าทางแล้ว พี่เอคงไม่ได้เห็นเหมือนกันกับที่สินเห็น หรือไม่ทันสังเกตถึงปฏิกิริยาใดๆ ยังคงทำหน้าที่ขับรถตามปกติ พร้อมกับเปิดไฟเลี้ยวซ้าย เพื่อมุ่งสู่เส้นทางสายหลักพี่ขับเร็วหน่อยได้หรือเปล่า ผมอยากเข้าห้องน้ำ สินพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่สั่น เพราะความหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งๆที่เขาไม่ได้ต้องการจะเข้าห้องน้ำ เพียงแต่อยากออกจากแถวนี้ให้เร็วที่สุด เพราะไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะไปเจอเจอเข้ากับอะไรอีกบ้าง ไม่กี่อึดใจรถของคณะเดินทางก็ตัดออกสู่ถนนใหญ่สายมิตรภาพ เลี้ยวซ้ายแล้วยูเทิร์นเพื่อมุ่งหน้าสู่อุดรและปลายทางที่ขอนแก่นตามลำดับ ระหว่างทางพี่เอสารถีจากหน่วยงานขนส่งของบริษัท พยายามสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่สินก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ และไม่ได้พูดถึงผู้หญิงสองคนนั้นที่เขาเห็นที่ข้างกำแพงวัดให้ฟัง สิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้นั้นอาจทำให้เราหลงทาง หรืออาจจะช่วยบอกทางให้เราก็ได้ ไม่มีใครรู้ หลังจากขับรถต่อมาได้สักพัก คนขับก็แวะพักและเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท.ทุกคนในรถเริ่มขยับตัว เพราะตื่นจากอาการหลับไหลเหมือนไม่ได้สติมานาน ใครคนหนึ่งในคณะพูดขึ้นมาในขณะที่ยืดแขนเพื่อบิดขี้เกียจว่า ยังไม่ถึงหรอ หลับยาวเลย ครั้งนี้พี่เอขับช้านะเนี่ย ขณะที่กำลังเติมน้ำมัน พี่แชมป์และพี่ต่อลงจากรถ จำอ้าวเพื่อรีบไปเข้าห้องน้ำ พี่ดายังคงสารวนอยู่บนรถเพื่อหากระดาษทิชชู่ พี่เอคนขับอยู่ประจำรถ สินจึงเดินมากับน้องมด เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน หญิงสาวอีกคนหนึ่งของคณะทำงาน ขณะที่เดินมาด้วยกัน จู่ๆ เธอก็เอ่ยขึ้นโดยที่ไม่ได้มองหน้าสิน พี่ตลอดทางหนูไม่ได้หลับเลยนะ แล้วพี่เห็นอย่างที่หนูเห็นหรือเปล่า